إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله <clears throat> وكفى بالله شهيدا. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah ขอบคุณอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ให้เราได้มีชีวิต จนถึงวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ เป็นวันที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ให้เกียรติ เป็นวันที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้สร้างมนุษย์คนแรก และเป็นวันที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้ให้เกิดวันกิยามะห์ ก็คือวันศุกร์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอบคุณอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นั้น ได้ให้ชีวิตแก่เรามาอยู่บนโลกดุนยา ฉะนั้นโลกดุนยาก็เป็นโลกที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นั้นได้ทดสอบ อัดดุนยาดารุลอิมติฮาน ดุนยานั้นเป็นโลกแห่งการทดสอบ ลิยบลูวะกุมอายุกุมอัฮซานุอามัลา อัลลอฮ์ตะอาลาต้องการที่จะ ดูว่าใครบ้างที่มีความ มุ่งมั่น ปฏิบัติ คุณงามความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นวันนี้เรา มาคิดใคร่ครวญกันว่าชีวิตของเรานั้นในโลกดุนยาเรามีความสุข เราจะมีความสุขได้อย่างไร ถ้าหากว่าดุนยาเราไม่มีความสุข อาคิเราะห์ของเราก็ จะไม่มีความสุขเช่นเดียวกัน ฉะนั้นทุกครั้ง หลังละหมาดหรือทุกๆวันนั้น เราก็ได้ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในทุกๆวัน ร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะห์ โอ้อัลลอฮ์โอ้พระผู้อภิบาล ของพวกเรา จงให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้รับกับความดีงาม ได้รับกับความสุขในดุนยา วะฟินอาคิเราะติฮะซะนะห์ และก็ความสุขที่อยู่ใน อาคิเราะห์เช่นเดียวกัน ฉะนั้นสาเหตุที่เราจะให้มีความสุขในดุนยานั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกไว้ในอัลกุรอาน และอัสซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใครที่นำไปปฏิบัติ เขาจะได้รับความสุข บนโลกดุนยาถึงแม้ว่าเขาจะมีบททดสอบ มากมายก่ายกองสักทีก็ตาม หนึ่งในนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าคนที่จะมีความสุขมากที่สุดในดุนยานั้นก็คืออัลอีมาน ก็คือคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺและมีอามันที่ซอเลห์ คนที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ก็คือคนที่เชื่อว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นพระเจ้า นะครับผู้ทรงสร้างบรรดามนุษยชาติ สร้างจินสร้างชัยฏอนสร้างมลาอิกัตและสร้างทุกๆสรรพสิ่ง อัลลอฮ์ตะอาลาหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นคือการอีมาน การศรัทธาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ ไม่ได้นับถือพระเจ้าอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และมีอามันที่ซอเลห์ อามันที่ซอเลห์ก็คืออามันที่ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อื่นจากสุนนะห์ของท่านนบีนั้นถือว่าอามันตอเลห์อามันที่ไม่มีความดีอะไรเลย นะครับดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะตุนนะฮ์ อายะห์ที่97พระองค์ทรงตรัสว่ามันอามิลาซอลิฮันมินซะกะรินเอาอุนซา ใครก็ตามที่ปฏิบัติอามันอัสซอลิฮ์ อามันความดีตรงต้องกับสุนนะห์ของท่านนบี มินซะกะรินเอาอุนซาไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง วะฮุวะมุมินุนแสดงว่าเขาเป็นผู้ที่ศรัทธา ผลตอบแทนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้กับเขานั้นฟะลานุฮยิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะฮ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขามีชีวิตที่ดีงามในโลกดุนยาแห่งนี้ อุลามะบอกว่าชีวิตที่ดีงามนั้นก็คือมุตมะอินันกอล ทำให้หัวใจของเขานั้นมีความสุข ยะรุซุกุฮุมุลลอฮุริซกัลฮะลาลัน อัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขานั้นได้มีริซกีที่ฮะลาลฮะลาลันฏอยยิบัน ริซกีที่ฮะลาล นะครับ ที่เขาได้หามาได้ วะลานะจซิยันนะฮุมอัจรฮุมบิอัฮซานิมากานูยะมะลูน และในวันอาคิเราะห์นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนสวนสวรรค์อันสถาพร นะครับมินอัศนาฟิลลัซซาตสถาพรที่มีความสุขไปชั่วกาลนาน นะครับความสุขที่สายตาของเราไม่สามารถที่จะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยมิมมาลาไอนารออัตนบีบอกว่าสวรรค์ที่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้กับเรานั้น เป็นสวรรค์ที่สายตาของเราไม่เคยมอง วะลาอูซุนาซามิอัตและหูของเราก็ไม่เคยได้ยินความ เสียง ของสวนสวรรค์แม้กระทั่ง เสียงแม่น้ำที่อยู่ในสวนสวรรค์มันมีความเพราะพริ้ง สนอหูนะครับแล้วก็มี เสียงใบไม้นะครับเสียงนกเสียงกาในสวนสวรรค์ เป็นเสียงที่มีความไพเราะเพราะพริ้งที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยในโลกดุนยาแห่งนี้ นะครับวะลาคอตรอะลากัลบินบะชัร และ ความสวยงามที่จิตใจของเราไม่สามารถที่จะจินตนาการมันถึงได้ นะครับ นั่นคือ สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนคุณงามความดีให้กับผู้ที่อีหม่านและมีอามันที่ซอเลห์ ประการต่อมาอันมุตตะกีนผู้ที่ตักวาต่ออัลลอฮ์ ผู้ที่ตักวาต่ออัลลอฮ์ก็คืออันอิมติซาลุนอาวามิร ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ฟัตตินาบุนนาวาฮี และละเว้น หรือ หยุดยั้งจากสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้าม เขาเรียกว่าผู้ที่ตักวา ฉะนั้นผู้ที่ตักวาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขามีความสุขในโลกดุนยา อัลลอฮฺตะอาลาจะโปรยริสกีที่มีความบารอกัตให้กับเขา อัลลอฮฺตะอาลาจะให้ทางออก ปัญหาต่างๆที่เขาพบเจอในโลกดุนยาแห่งนี้ ดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่ามัยยัตตะกิลลาห์ ยะญะอัลละฮูมัครจา ใครก็ตามที่ตักวาต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขามีทางออกในชีวิต วะยัรซุกมินฮัยซุลายะฮตะซิบ และอัลลอฮฺตะอาลานั้น นะจะให้ริสกี นะครับโปรยริสกีให้กับผู้ที่ตักวานะครับโดยที่เขาไม่คาดคิดในแต่ละวัน นะครับนั่นคือ ความดี ที่เราได้ตักวาในโลกดุนยาแห่งนี้ ประการต่อมาอัรริฎอบิกอฎออิลลาห์ การที่เรานั้นพอใจในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้กับเรา อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้กับเราหนึ่งในนั้นก็คือ อัลลอฮฺตะอาลาให้เราได้รู้จักพระผู้เป็นเจ้า นะครับดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครก็ตามที่ได้กล่าวว่ารอฎีตุบิลลาฮิร็อบบะ ฉันพอใจแล้ว กับการที่เราได้เชื่อว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นพระผู้เป็นเจ้า อัลลอฮ์ให้เรากินอัลลอฮ์ให้เรานอนอัลลอฮ์ให้เราเดินอัลลอฮ์ให้เราตื่นจากที่นอน อัลลอฮ์ให้ปัจจัยยังชีพอัลลอฮ์ให้คู่ครอง อัลลอฮ์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนหน้าแผ่นดินแห่งนี้ถ้าเราจะคิดคำนวณในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เนี่ย ลาตะอุดดู นะครับ เนียมะตัลลอฮิลาตุฮซูฮา อินตะอุดดูเนียมะตัลลอฮ์ ถ้าเราจะนับเนียมัตของอัลลอฮ์ตะอาลานั้น เราก็ไม่สามารถที่จะนับได้ ฉะนั้นเราภาคภูมิใจ เราดีใจว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นเป็นพระผู้เป็นเจ้า นะครับที่สังคมอีกมากมายมนุษย์อีกมากมายที่เขาไม่รู้จักพระเจ้า เขาเห็นดวงอาทิตย์ มันร้อนให้แสงสว่างเขาคิดว่าดวงอาทิตย์นั้นเป็นพระเจ้า เขาเห็นดวงจันทร์ในยามค่ำคืนที่มันสวยงามเขาคิดว่าดวงจันทร์นั้นเป็นพระเจ้า นะครับเขากินข้าว นะครับทำให้ท้องเขาอิ่มเขาคิดว่าข้าวนั้นเป็นพระเจ้าของเขา นะครับเขาอาบน้ำน้ำทำให้เขานั้นได้ดับกระหาย นะครับน้ำทำให้เขานั้นได้ชะล้างสิ่งสกปรกที่อยู่บนตัวของเขา เขาก็คิดว่าน้ำนั้นเป็นพระเจ้า เขาไปเจอดินเขาได้เดินอยู่บนดินเล่นอยู่บนดินมีสวนเลือกสวนไร่นาที่อุดมสมบูรณ์อยู่บนดินเขาคิดว่าดินนั้นคือพระเจ้า นั่นคือมนุษย์มนาทั่วๆไปที่เป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา แต่วันนี้เราได้รับเนียมัต ได้รับเนียมัตว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นอยู่ใน ความเชื่อของเรา ว่าอัลลอฮฺตะอาลาสร้างทุกๆสรรพสิ่ง สร้างชีวิตเรา นะครับให้เราเป็นก็ได้ ให้เราตายก็ได้ นะครับ นะ30 ปี 40 ปีที่ผ่านมานั้นเรายังไม่มี แต่เราโผล่ขึ้นมาในโลกดุนยาเนี่ยจากสิ่งที่ไม่มี เรากลับมามีชีวิตในโลกดุนยาแสดงว่ามันต้องมีผู้สร้าง และหลังจากที่เรามีแล้วเพียงไม่กี่ปี เราก็ต้องตายจากกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็แสดงว่าเรานี่มีผู้สร้าง อัลลอฮฺตะอาลาให้ศาสนาเรามา เราเลือกศาสนาอัลอิสลามอินนัดดีนะอินดัลลอฮินอิสลาม ศาสนาที่เราเลือกก็คือศาสนาอิสลาม ทั้งๆที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้บังคับเรา อัลลอฮ์ไม่ได้บังคับเราให้เรามานับถือศาสนาอิสลามแต่วันนี้พ่อแม่ของเราเลือกศาสนาอิสลามเพราะอิสลามนั้นคือทางออกที่ดีที่สุด อิสลามนั้นคือทางรอดทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ อิสลามนั้นเป็นศาสนาที่นะคอย ปกป้องดูแลพวกเราทั้งหลายอย่าให้ตกไปเป็นทาสของกิเลสตัณหา วะรฎีตุบิลอิสลามดีนาเราก็ภูมิใจในความเป็นอิสลามที่เป็นศาสนาของพวกเรา อันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ามัยยับตะกีฆอยรัลอิสลามิดีนันฟะลัยยุกบะลามินฮุวะฟิลอาคิเราะติละมินัลคอซิรีน อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าใครก็ตาม ที่แสวงหาอื่นจากศาสนาอิสลาม แสวงหาอื่นจากชะรีอะห์อิสลาม ไปเอาชะรีอะห์ของยะฮูดีไปเอาชะรีอะห์ของนาซอรอนีไปเอาชะรีอะห์ของมายูซี ที่กราบไหว้ไฟ นะครับ นะ พิธีกรรมต่างๆที่ไม่ใช่พิธีกรรมอิสลาม ไม่ว่าจะเป็นการบูชายินบูชาชัยฏอนการไหว้โฟงไหว้ไฟ นะครับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับที่มีความเชื่อการชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ไม่ใช่อิสลามนั้น เป็นการหลงผิด นะครับวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ หน้าผากของเราได้สุญูดกับอัลลอฮ์ หลังของเราได้รุกัวกับอัลลอฮ์ ปากของเราได้กล่าวบิสมิลลาห์ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ปากของเราได้กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ขอสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ นั่นคืออันอิสลาม ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้สอนให้กับเรา วะบิมุฮัมมัดิรรอซูลาและเราพอใจ เราภูมิใจ กับการกำหนดของอัลลอฮ์ตะอาลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เรานั้นมีรอซูลเป็นทางนำวันนี้ถ้าเราไม่มีรอซูลมาเป็นแบบอย่างให้กับเราเนี่ยเราก็ไม่รู้จะออกเป็นชัยฏอนไหน ไม่รู้ออกกลุ่มไหนไม่รู้ออกพวกไหน ไม่รู้ออกขบวนการไหนพรรคไหน นะครับสีไหน แต่วันนี้อัลลอฮฺตะอาลาเมตตา อัลลอฮฺส่งลงมารุมในโลกดุนยาเนี่ย นะครับดุนยาเป็นอัดดุนยาซุลุมา ดุนยานั้นมันมืด อัลลอฮฺตะอาลาส่งนบีมาเพื่ออะไรครับเพื่อมาเป็นแสงสว่าง หลังจากท่านนบีก็บรรดาซอฮาบะห์หลังจากบรรดาซอฮาบะห์ก็บรรดาอุลามะในยุคตาบีอีนในยุคตาบีอีตาบีอีนและในยุค จนกระทั่งถึงยุคปัจจุบัน อุลามะเหล่านี้มาส่องแสงสว่างให้กับพวกเรากลับไปไหนล่ะกลับไปสู่อัลกุรอาน กลับไปสู่วะฮยูของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เราต้องภูมิใจว่าเรามีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นเราไม่ใช่รู้จักท่านนบีมุฮัมมัดเฉพาะแต่ชื่อของท่านอย่างเดียว เราไม่ใช่รู้จักท่านนบีมุฮัมมัดเฉพาะว่าท่านนั้นลูกของอับดุลลอฮ์แม่ชื่ออามีนะห์อย่างเดียว เราไม่ใช่รู้จักชื่อว่านบีมุฮัมมัดนั้นมาจากเผ่ากุเรชอย่างเดียว แต่เราต้องรู้จักว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกส่งมาโลกดุนยานั้น เพื่ออะไร เป็นแบบอย่างให้กับพวกเราเป็นความเมตตาให้กับพวกเรา นะครับและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังสร้างซุนนะห์ สร้างแบบอย่างที่เป็นซุนนะห์ให้กับพวกเรา และไม่หนำซ้ำในวันอาคิเราะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดของเรานี่แหละ ที่จะคอยวิ่งช่วยเหลืออุมมัตของท่าน ให้พ้นจากไฟนรก นะครับนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประทานให้กับพวกเรา ต่อมาเราก็ต้องภาคภูมิใจในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับเรา อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์ หน้าตาของเราเราก็ต้องภาคภูมิใจรูปลักษณ์ของเราเราก็ต้องภาคภูมิใจความจนความรวยของเราเราก็ต้องภาคภูมิใจเพศของเราเราก็ต้องภาคภูมิใจคนที่เกิดมาเป็นเพศหญิงอัลฮัมดุลิลละห์ ที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เราเกิดมาเป็นเพศหญิงเพศที่เป็นแม่ ที่คอยดูแลลูกที่คอยท้องลูก ที่คอยดูแลสามีของนาง อัลลอฮฺตะอาลาให้เราเกิดมาเป็นเพศชายเพศของพ่อ ที่พ่อคอยดูแลพวกเรา ที่พ่อคอยอุ้มชูพวกเรา ที่พ่อส่งให้เราได้เรียน ที่พ่อนั้นหางบประมาณ หาเงินหาทองมาให้กับพวกเรา ฉะนั้นวันนี้เราต้องภาคภูมิใจสักวันหนึ่งเราก็ต้องกลายเป็นพ่อ สักวันหนึ่งเราก็ต้องกลายเป็นแม่ของลูกนั่นเอง นะครับฉะนั้นเราต้องภูมิใจในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับเราไม่ว่าจะเป็นบททดสอบนะครับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะครับฉะนั้นคนที่จะมีความสุข ในโลกดุนยานั้นก็คือคนที่ซิกรุลลอฮ์ คนที่หัวใจของเขานั้นคล้องอยู่กับอัลลอฮ์ เพราะอัลลอฮ์ตะอาลาสร้างหัวใจมนุษย์นั้นสร้างมาให้กับซิกรุลลอฮ์ ถ้ามนุษย์คนไหนไม่ได้เอาหัวใจที่อัลลอฮ์สร้างมาด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์หัวใจนั้นบอด หัวใจนั้นตาย หัวใจนั้นไม่มีชีวิตชีวา เพราะอะไร อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่าอัลลซีนะอามานูวะตัตมะอินนุกุลูบุฮุมบิซิกริลลาห์ โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย จะให้หัวใจของเรามีความสงบสุข บิซิกริลลาห์อัลลอฮ์ตะอาลาให้เราซิกรุลลอฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร ให้นึกถึงอัลลอฮ์มนุษย์ให้ เราก็อัลฮัมดุลิลลาห์ญะซากัลลอฮุค็อยรอนขอบคุณอัลลอฮ์และขอบคุณผู้ให้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครก็ตาม ที่ไม่ได้ขอบคุณผู้ให้คนคนนั้นน่ะไม่ขอบคุณอัลลอฮ์ วันนี้ครู คือพ่อแม่คนที่สองของเธอ ครูคือผู้ที่สั่งสอนให้เธอนั้นได้รู้จักชั่วดี ครูคือผู้ให้ในวันนี้ เราต้องขอบคุณครูให้มาก นั่นแหละครับมันเป็นตัวชี้วัดว่าเรานั้นได้ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นการซิกรุลลอฮ์ อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบซิกรุลลอฮ์เนี่ยหลายๆประเภท เราซิกรุลลอฮ์ด้วยกับซุบฮานัลลอฮ์ก็ได้อัลฮัมดุลิลลาห์ก็ได้ซิกรุลลอฮ์ด้วยกับการละหมาดก็ได้ ซิกรุลลอฮ์ด้วยกับการดูมัคลูกของอัลลอฮ์ตะอาลาก็ได้ หันไปดูภูเขาใครสร้างอัลลอฮ์สร้างหันไปดูทะเลใครสร้างอัลลอฮ์สร้าง ทะเลกว้างใหญ่ไพศาลใครสร้างล่ะอัลลอฮ์สร้าง หันไปดูท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาลใครสร้างล่ะอัลลอฮ์สร้าง นะครับ นั่นคือการที่เรานั้นเกิดมาเป็นมนุษย์ถ้าเราอยากจะมีความสุขทางหัวใจ เราต้องมีการซิกรุลลอฮ์ นะครับเพราะความสุขนั้นอยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่อวัยวะ หลายต่อหลายคนที่ขาขาดแต่หัวใจเขามีความสุข หลายต่อหลายคนที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้ตาเขาบอดแต่หัวใจเขามีความสุข หลายต่อหลายคนที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เขาเกิดมาจนแต่หัวใจของเขามีความสุข ฉะนั้นความสุขมันไม่ได้อยู่ที่สรีระของเรา มันไม่ได้อยู่สิ่งภายนอก นะครับบางคนมีภรรยาสวยไม่มีความสุขเพราะหัวใจไม่สุข บางคนมีเงินเต็มกระเป๋า นะครับนอนไม่หลับไม่มีความสุขเพราะหัวใจมันไม่สุข ฉะนั้นความสุขมันอยู่ที่ใจความสุขมันอยู่ที่หัวใจ ฉะนั้นหัวใจเราต้องผูกพันต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุดท้าย คนที่มีความสุขทุกครั้งที่ตัวเองมีปัญหา ทุกครั้งที่ตัวเองต้องการ ไม่ว่าจะต้องการอะไรต้องการคู่ครองที่ดีต้องการริสกีที่ฮาลาล ต้องการทรัพย์สินสมบัติ ต้องการอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของเรา ดูอา อย่าสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ ลาตักนะตุมิรเราะห์มะติลลาห์อย่าได้สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ คนที่สิ้นหวังความเมตตาของอัลลอฮ์คนคนนั้นคือคนไม่มีอีหม่าน นะครับฉะนั้นเวลาเรามีปัญหาอะไรขออัลลอฮ์ ขอต่ออัลลอฮ์ นะครับอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่าฟะอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบ เมื่อบ่าวได้ถามถึงฉันบอกว่าฉันอยู่ใกล้ อุญีบุดะวะตัดดาอิซาดะอาน ฉันพร้อมในการที่จะรับดุอา นะครับฉะนั้นเราขอดุอาจากอัลลอฮ์ตะอาลาให้มากๆขอให้กับตัวเรา ขอให้กับพ่อแม่ของเรา ขอให้กับครูบาอาจารย์ของเรา ขอให้กับเพื่อนของเราอย่าขออยู่คนเดียว อย่าเห็นแก่ตัว ในการขอดุอานะครับขอให้กับพ่อแม่โต๊ะโต๊ะเดะๆของเราที่ล่วงลับไปแล้วในกูโบ ขออัลลอฮ์ตะอาลามักฟิเราะห์พวกเขาฉะนั้นอยากจะฝากพวกเรานะครับนั่นคือความสุขที่ถูกผูกไว้ในอัลกุรอาน ความสุขที่ถูกผูกไว้ในชีวิตของอัลอิสลาม ฉะนั้นถ้าหากว่าเรานำมาใช้เราจะมีความสุขไปตลอดกาลทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อะกูลุกอลิฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม.